ครูอาจารย์ผู้บริหาร
เอ้ย
ผมชื่อเด็กชายศักดิ์ครับ
ครับผมชื่อเด็กชายชัยชัยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุขุมนารา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายดวงพงศ์ครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเด็กชาย
เอา
การใช้บริการ ไปรษณีย์ บริการของไปรษณีย์เป็นวิธีการติดต่อสื่อสารที่เก่าแก่ที่สุด บริการ บริการของบริษัท ไปรษณีย์ไทยจำกัดมีหลายรูปแบบดังนี้
จดหมาย บริบริการจดหมายของบริษัท ไปรษณีย์ไทย จำกัดมีสองรูปแบบได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง จดหมายอากาศ เป็นจดหมายที่ใช้ฝากส่งทางอากาศระหว่าง ประเทศ หนึ่งจุดสอง จดหมาย เป็นจดหมายที่ใช้ฝาก ส่งข่าวส่วนตัวถึงกัน
สอง
ของตีพิมพ์ คือไปรษณียภัณฑ์ที่มีลักษณะเป็นข้อความ สาม ไปรษณียบัตร คือไปรษณียภัณฑ์ที่มีลักษณะเป็นบัตร ที่ใช้ส่งข่าวสารทางไปรษณีย์ ซึ่งอาจเป็นบัตรที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจัดทำขึ้น เพื่อจำหน่ายหรือ บัตรที่บุคคลภายนอกซึ่งอาจเป็นบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลจัดทำขึ้นตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของบริษัทไปรษณีย์ก็ได้ สี่ ไปรษณีย์ด่วนพิเศษ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดมีบริการไปรษณีย์ด่วนพิเศษสองรูปแบบดังนี้
ขออนุญาตค่ะ
สี่จุดหนึ่ง อี เอ็ม เอส สี่จุดสอง ซี เอ็ม
อะไรนะสี่หนึ่งเลยนะ
สี่จุดหนึ่ง อี เอ็ม เอส
อ่าอธิบายคำนี้หน่อย
มีไปรษณีย์ พิเศษ ทั่วโลก สี่จุดสอง อี เอ็ม เอส ในประเทศ ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ด่วนพิเ
ศในประเทศไทย บริการฝากกรอกเอกสาร และพัสดุและพัสดุแบบด่วน สี่ บริการส่งด่วน เอกสารและสิ่งของ บริการส่งเอกสารหรือสิ่งของ
หมดหรือยังครับ
ครับ